สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาตะลุยกินจาก Mileday365 ครับ
อืม
และผมอยู่ในงาน Bangkok Seoul Street Battle Food Festival โอ้โห งานนี้จัดเป็นอาหารไทยและอาหารเกาหลีครับเรามาตะลุยร้านแรกกันเลยครับเป็นร้านอาหารเกาหลีโซนเกาหลีครับผม้เดินตามมาเลยครับตรงนี้โอ้โหเริ่มร้านแรกเลยครับนี่ร้านเกาหลีครับนี่อันนี้เป็นร้านเกาหลีจากเกาหลีเลยใช่ไหมครับ
โอ
ค่ะใช่ค่ะจาก
โอ้โหเห็นว่าจากร้านเกาหลีเป็นชื่อเสียงโด่งดังเลย
ใช่ค่ะก็คือจะ popular ที่เกาหลีแล้วก็มี150สาขา
โอ้โหตั้ง150 สาขาเลย
ใช่
โอ้แสดงว่าขายดีมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่มีสาขาแรกที่ไทยสนใจไหม
เป็น รอ ชื่อร้านนี้ Live Chicken
ใช่
กันจังเนี่ย
Yes กันจัง
โอ้โหกันจังโอ้โหเรียกว่า
ไม่
150 สาขานี่ไม่มีในเมืองไทยด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ต้องไปซื้อกินที่เกาหลีอย่างเดียว
ลองค่ะ
ดังนั้นพลาดไม่ได้
วันนี้ import มาอยู่ที่ไทยแล้ว
ต้องมากินที่นี่อย่างเดียวใช่ไหมเรียกว่าถ้าใครอยากจะกินอาหารเกาหลีแท้ๆต้องมาที่นี่เลยที่เดียวใช่ไหมครับเรามีกี่เมนูครับเนี่ย
ตอนนี้จะมีทั้งหมด4เมนูค่ะก็จะมีเป็น spicy chicken ถ้าด้านนี้เลยก็จะเป็นชีส ค่ะจะโรยเป็นผงชีสแล้วก็ด้านนี้จะเป็น
อ๋อเป็นผงชีสนะครับ
sweet chicken จะเป็นซอสหวาน
sweet cheese อ๋อออกหวานๆหน่อยนึง
ใช่ออกหวานแต่ว่าจะมีรสเผ็ดนิดนึงแบบนิดเดียว
นะครับผม อ๋อครับผมแล้วอีกหนึ่ง
ค่ะ
garlic soy chicken
ใช่ค่ะจะเป็นซอสกระเทียม
ผงกระเทียมนะอ๋อมีกล่องกระเทียมไป
ใช่ส่วนด้านนี้จะเป็น spicy chicken จะออกเผ็ด
ซิกกี้อ๋ออันนี้เผ็ดหน่อย
เผ็ดออกเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลี
แล้วที่ขายดีสุดนะครับ
ถ้าขายดีสุดวันนี้จะเป็น sweet chicken ค่ะซอสหวานใช่
sweet chicken ขายดีสุดนะครับออกหวานๆหน่อยนะเรียกว่านะครับ โอเคเราไปต่อร้านสองเลยไหม ตามร้านสองขอบคุณครับ
อ่า
มานี่ร้านนี้ร้าน เกี๊ยวทอดใช่ไหม ร้านนี้เกี๊
ไม่อยู่ห่างจากปาก
ยวซ่าเขาเรียกเกี๊ยวเกาหลี30 ปีใช่ไหมครับ โอ้โหมีเกี๊ยวทอดด้วยเห็นไหมนอกจากเกี๊ยวทอดเกี๊ยวนึ่งก็มีด้วย นะ
คนกำลังแน่น
เรามาดูครับเนี่ยนะครับขอดูเกี๊ยวหน่อยครับเกี๊ยวเนี่ยเกี๊ยว นี่เกี๊ยวทอดจะมีครับเนี่ยเกี๊ยวทอดมีมั้ง ครับ เกี๊ยวทอดเกี๊ยวนึ่งมีหมดนะครับแล้วก็มีขนมเป็นโดนัท นะลูกกลมๆด้วยนะครับตรงนี้มาดูนี้นะครับ โดนัทตรงนี้ครับ เนี่ยลูกกลมๆนี่เป็นไส้ถั่วแดงอันนี้เป็นไส้ถั่วแดง เรียกว่า เป็นขนมของเกาหลีเขาเลยนะครับ เรียกว่าขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งอันนี้ร้านเป็นร้าน Streetfood โดยตรงเลย ไปดึงมา import เข้ามาในไทยเลยครับถัดมาอีกร้านดีกว่า ร้านนี้โอ้โหดูแบบกระทะเลยครับ นะ ใช่ไหมดูกระทะเห็นเลยครับว่า โอ้โหเป็นเขาบอกเป็นข้าวนะ เป็นข้าวดูคล้ายไส้กรอกเหมือนกันเป็นข้าว อันนี้เป็นเกี๊ยวทอดใช่ไหม ไอ้นี่ที่เห็นชัดๆนี่คืออะไรครับ แป้งใช่ไหมอ๋อแล้วนี่ เป็นอะไรนะเป็นซอสพริก เป็นซอสพริกป่ะ อ๋อซอสพริกรสชาติเผ็ดหน่อยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นขึ้นชื่อเกาหลีชอบไหม เราเป็นอาหารขึ้นชื่อเลยใช่ไหม อ๋อ Streetfood เลยนะครับ และอันคืออะไรครับนี้ เขาเรียกกิมบับนะกิมบับอ๋อกิมบับตัวนี้
참치, 소고기,
โอ้
우엉
อ๋อ
อืม
ห่อด้วยสาหร่ายเนอะ
ใช่
อ๋อสาหร่ายห่อด้วยข้าวห่ออะไรอย่างนี้นะ
ถ้าหั่นมันก็จะเป็น
โอเคเลยครับ โอ้น่ากินนะ โอ้
무슨 김밥이
โอเคครับ อ่ะ ขอบคุณมากนะครับ มาอีกร้านหนึ่งร้านนี้ดีกว่า เรามาอีกร้านหนึ่งนะ ร้านนี้ก็เขาเรียกอะไรร้านอะไรครับเนี่ย ฮันซา เรียกซาโอ้โหชื่อนะครับอันนี้เป็นพวกอะไรครับอ๋อ
อันนี้เป็นหมูค่ะ แล้วก็สอดไส้ชีสหมูทอดเกาหลีสอดไส้ชีสจะเป็นแซนด์วิชแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อืมอ๋อเป็นแบบนี้เลย
ส่วนอันนี้เป็น cheese stick แบบยาวค่ะ แล้วก็เอามา
อืม มีสามเมนูครับ
มีสองค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้คลุกชีส
อ๋อยังไม่ได้คลุกชีสใช่ไหมครับ อันนี้ที่เกาหลีเรา ขายกินมีหลายสาขาไหมครับ
มีที่เกาหลี
อ๋อมีที่เกาหลีอยู่ที่เดียวเลยนะ
ใช่แค่ที่เกาหลี
อ๋อนี่
อืม
import มาเลย
ใช่ค่ะมาจาก
อืม
อ๋อ
เกาหลี
เรื่องอาหารกินยากจริงนะมีที่เดียว
ใช่
ต้องมารีบกินในงานนี้เลยนะนี่นะครับ อ๋อครับผม เรียกว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของเกาหลีอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวนไปรอบกันดีกว่าใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าไปที่เกาหลีแล้วถามว่ารู้จักบาซาบาซาไหมทุกคนรู้จัก
อ๋อไปที่เกาหลีต้องรู้จัก แสดงว่าคนเกาหลีนี่กินกันอยู่เลยชอบกันเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้เรามาถึงโซนอาหารไทยครับเรียกว่ามีสองแถวเลยเริ่มร้านแรกเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรอันนี้เขาชื่อร้านว่ายี่สับรบ โลกโอ้โหชื่อแปลกดีครับอ๋อมีอะไรให้
เป็นภาษากวางตุ้งค่ะ
ทานกันบ้างครับเนี่ย
อ๋อถ้าจะมีนะคะเมนูแรกของเรานะคะจะเป็นข้าว pork chop ไข่ดาวนะคะ
อ๋อ
เมนูที่สองนี่คือข้าวเป็นเนื้อตุ๋นทอดกรอบค่ะชุบแป้งทอดกรอบนะคะแล้วก็จะเป็นเมนูนี้นะคะจะเป็นข้าวเนื้อข้าวอบเนื้อตุ๋นนะคะ
อ๋อครับผม โอ้ อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวเนื้อสามยอดค่ะ
เนื้อสามยอด
เขาย่าใช่ค่ะมีไข่ดองนะคะส่วนตัวนี้จะเป็น
อืม อ๋อ
ตัวท็อปของมิชลิน
อ๋อมีหลากหลายเมนูเลยนะ
ใช่ค่ะจะเป็นข้าวโกเบ
อืม อ๋อร้านอันไหนขายดีสุดครับเนี่ย
อา
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้อ๋อขายดีสุดเลยครับอืม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมาตัวนี้นะคะอันนี้คือเราได้รับเป็นของมิชลิน
อืม อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่ามีหลากหลายเมนูให้เลือกเลยนะครับ
อ๋อ อือฮึ
ร้านนี้ก็เป็นร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งนะขึ้นชื่อขอบคุณครับมาฝั่งนี้ก่อนนะใช่ไหมฝั่งนี้ก่อน
อา
มาถึงเจ๊เองกระเพาะปลาตลาดพลูโอ้นี่ดัง
ปลาค่ะ
ร้านนี้ อ๋ออยู่ตลาดพลูเลยไม่ต้องพูดถึงเลยย่านตลาดพลูนี่ใช่ไหมขึ้นชื่อที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปากซ อยเทิดไทย27ค่ะ
อ๋ออยู่ปากซอยเทิดไทย27นี่ถ้าไปถึงนี่ต้องหาซื้อหากินได้เลย
อืม
ได้ค่ะเป็นตลาด
ขายดีทุกวันเลยครับ
ค่ะขายมา50 ปีแล้วค่ะพี่
เท่าไหร่นะครับ
50 ปีแล้วค่ะ
โอ้ขายมา50 ปีแล้ว
อืม
โอ้โหเรียกว่าอันนี้เป็นกระเพาะปลาแท้ๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะกระเพาะปลาแท้ค่ะเกรดพรีเมียมอย่างดีค่ะ
อืม อ๋อครับผม โอ้เรียกว่าถ้ามาในงานนี้ก็ได้กินหลายๆอย่างเนอะ
ใช่ค่ะ
เลือกกินได้เลยนะเป็นกาแฟขึ้นชื่อดังเลย50 ปีนี่ แต่นี้ได้ยินชื่อมานานแล้วใช่ไหม เราไปออกงานนี้ตลอดนะครับ
ออกบูธเหรอคะมีไปออกบ้างค่ะ
มีไปออกตลอดใช่ไหมครับ
มีไปออกบ้างค่ะ
อ๋อ ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ทำไปร้านดีกว่านะ มาตรงนี้ก่อน อันนี้ก็หอมด่วนหอมด่วนร้านหอมด่วนอันนี้เป็นข้าวซอยป่ะนี่ครับ
เป็นข้าวซอยไก่เนื้อ้ค่ะแล้วก็แกงฮังเลหมูกับน้ำเงี้ยวค่ะ
โอ ข้าวซอยข้าวซอย อ๋อเดี๋ยวอันนี้ขึ้นชื่อนะครับ
ค่ะ
ปกติร้านอยู่
ร้านมีตรงเอกมัยซอย
อ๋อหอมด่วนเนี่ยนะครับ
แต่ว่าจะเป็นแกงเหนือด้วย
แกงเหนือด้วยนะครับ
หลายหม้อเลย
อันนี้เราข้าวซอยมาขายยังไง
วันนี้มีข้าวซอยแกงฮังเลหมูกับน้ำเงี้ยวค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็มี ข้าวซอยเห็ดหอมด้วยเป็น
อ๋อ เหนือ ขึ้นชื่ออันนี้เราเรียกว่าเราชอบชอบอาหารมันก็มานาน เลยนะครับ ครับอย่างครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ย่างต่อ ครับในร้านครับนี่ตั้งใจย่างครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับหมูแดงค่ะเป็นหมูแดงย่างเตาถ่านใช่ค่ะ
หมูแดง อ๋อ หมูแดงเตาถ่าน
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบะหมี่หมูแดง
ก็มีหมูแดงคือจุดขายก็คือหมูย่างเตาถ่าน
ใช่ค่ะเป็นหมูแดงค่ะ
นี่หมูก็จะ มีกลิ่น
ใช่ค่ะ
กระทะอะไรประมาณนั้นแบบ
มีของเตาค่ะหมักใช่ใช่
มีเตาถ่าน มีความหอม
ใช่ค่ะมันจะ
หมูใช่ไหม ว่าอันนี้เราร้านเรานี่เปิดมานานยังครับ
อันนี้เปิดมาเข้าปีที่ 4แล้วค่ะ
ปีที่สี่แล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ จะมี3สาขาค่ะ
มีสามสาขาที่ไหนบ้างครับ
ที่ถนนจันทร์แล้วก็พหลโยธินแล้วก็ที่บางนาค่ะ แล้วก็มีสาขาที่ 4ที่เพิ่งเปิดก็คือเป็นชิดลมค่ะ
โอ้ โห
ใช่ค่ะ
นี่เราเปิด 4-5 สาขาแล้วนะครับโอ้แสดงว่าขายดีมากเลยนะ
ขายดีค่ะ
อ๋อแล้วก็ออกมา Streetfood นี้ประจำครับ
ก็บ่อย
อยากเชิญชวนคุณผู้ชม มาลองชิมอาหารเกาหลีแท้ๆเลยครับเรียกว่าสั่งตรงมาจากเกาหลีเลยและอาหารไทยนี่ก็เรียกว่าขึ้นชื่อเลยครับเรียกว่าเป็นไวรัลเลยครับ เรามาชิมกันดูครับในงานนี่ครับ Bangkok Seoul Street Food เนี่ยครับซึ่งจัดตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่6นี้ครับถึงวันที่9กรกฎาคมนี้ครับต้องรีบมานะครับไม่งั้นคุณจะพลาดงานนี้
ของพ่อฮังฮูของไทยค่ะ 그래서 태국과는 인연이 많습니다.